สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บดามติวีซ่าเพื่อนภาษาฝรั่งเศสค่ะ สำหรับในคลิปนี้ พี่ตี๋อยากจะทบทวนนะคะ ภาษาฝรั่งเศสในเนื้อหาที่เกี่ยวกับ passé composé นะคะ ตรง le passé composé ก็เป็น เรื่องราวของ อดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ เรามาทบทวนไปพร้อมๆกันนะคะว่า รูปประโยค ของ le passé composé เนี่ย มันมีหลักการยังไง สำหรับในคลิปนี้นะคะพี่ตี๋จะขอพูดถึง คำกริยาที่จะใช้กับ verb être นะคะที่แปลว่าเป็นอยู่คือ รูปประโยคก็คือ จะ มีประธานนะคะตามด้วย verb être นะคะเป็นกริยาช่วยนะคะแล้วก็ตามด้วย le participe passé นะคะ le participe passé ก็เป็นคำกริยาแท้นะคะ ก่อนอื่น มาทบทวน verb être กันก่อนนะคะว่า มีอะไรบ้าง คำกริยา être ก็คือเป็นอยู่คือนะคะ ประธาน je suis tu es il elle on est นะคะ Nous sommes vous êtes ils elles sont นะคะอันนี้ก็คือ verb être ที่ผันตามประธาน ต่อไปเรามารู้จักกับ กริยาแท้นะคะที่ใช้ควบคู่ไปกับ verb être ก็จะมีทั้งหมด 18 ตัวนะคะ อันนี้เราเรียกว่า le participe passé นะคะ 18 ตัวมีอะไรบ้าง ตัวที่ 1 นะคะก็คือ verbe naître ที่แปลว่าเกิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราผัน ก็จะเป็นคำว่า né ตัวที่ 2 นะคะ rester แปลว่าพักอาศัยนะคะ ถ้าผันก็จะอ่านว่า rester ค่ะ ตัวที่ 3 นะคะ tomber ที่แปลว่าตกหรือหล่นนะคะ ถ้าผัน ก็จะกลายเป็นคำว่า tomber นะคะ ตัวที่ 4 venir แปลว่ามานะคะ เมื่อผันก็จะเป็นคำว่า venu venu ค่ะ ตัวที่ 5 นะคะ revenir revenir ที่แปลว่ากลับมานะคะ เมื่อผัน ก็จะเป็นคำว่า revenu revenu ตัวที่ 6 นะคะ devenir devenir แปลว่ากลายเป็นนะคะ เมื่อผันก็จะเป็นคำว่า devenu devenu ค่ะ ตัวที่ 7 นะคะ entrer entrer ที่แปลว่าเข้าไปนะคะ เมื่อผันแล้วก็จะเป็นคำว่า entrer ค่ะ ออกเสียงเหมือนกันเลยนะคะ แต่เขียนไม่เหมือนค่ะ rentrer rentrer แปลว่ากลับบ้านนะคะ เมื่อเราผันก็จะเป็นคำว่า rentrer rentrer ค่ะ ตัวที่ 9 นะคะคำว่า monter monter แปลว่าขึ้นนะคะ เมื่อผันแล้วก็จะเป็นคำว่า monter ค่ะ ตัวที่ 10 นะคะ descendre descendre ที่แปลว่าลง เมื่อผันแล้วก็จะเป็นคำว่า descendu descendu ค่ะ ตัวที่ 11 นะคะ sortir sortir ที่แปลว่าออกไปนะคะ เมื่อผันก็จะเป็นคำว่า sorti ค่ะ ตัวที่ 12 นะคะ Retourner .. retourner ที่แปลว่ากลับ เมื่อผันแล้วก็จะเป็นคำว่า retourner ค่ะ ตัวที่13นะคะ partir .. partir ที่แปลว่าไปหรือเดินทางนะคะ เมื่อผันก็จะเป็นคำว่า parti .. parti ค่ะ ตัวที่14นะคะ repartir .. repartir ที่แปลว่ากลับค่ะ กลับมาเนี่ยนะคะ เมื่อผันแล้วก็จะเป็นคำว่า reparti .. reparti ตัวที่15นะคะ arriver .. arriver ที่แปลว่ามาถึงนะคะ เมื่อผันแล้วก็จะเป็นคำว่า arrivé .. arrivé ตัวที่16นะคะ passer .. passer ที่แปลว่าผ่าน เมื่อผันแล้วก็จะเป็นคำว่า passé ตัวที่17นะคะ ตัวนี้สำคัญนะคะ ใช้บ่อยนะคะ aller แปลว่าไป เมื่อเราผันแล้วก็จะเป็นคำว่า aller ค่ะ ตัวที่18นะคะ mourir .. mourir ที่แปลว่าตาย เมื่อผันแล้วก็จะเป็นคำว่า mort .. mort หลักการหนึ่งที่สำคัญก็คือเมื่อเราใช้ประโยค passé composé นะคะ สิ่งแรกที่เราจะดูก็คือเรื่องของประธาน และเพศพจน์ของประธานด้วยเหมือนกัน ก็คือประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ ประธานเป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ ถ้าเราดูนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเอกพจน์เพศหญิง เราจะต้องเติมตัว e นะคะ ต่อท้ายในกริยาช่วยนะคะ หรือ le participe passé นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดูคำอธิบายใต้คลิปไปพร้อมๆกับคำอธิบายนะคะ เพราะว่าเรื่องของการแต่งประโยคเนี่ย เราจะต้องค่อยๆทำความเข้าใจนะคะดูประธานดู คำกริยาช่วยดูคำกริยาแท้นะคะ พี่ตีทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ sujet ก็คือประธานนะคะ Verbe être เป็นกริยาช่วยนะคะแล้วก็ le participe passé เป็นคำกริยาแท้ ทีนี้ เมื่อเราแต่งประโยคเนี่ย พอเราดูประธาน เราผัน กริยาช่วย être ให้สอดคล้องกับประธานเสร็จแล้วเราก็ดู คำ กริยาแท้นะคะ ให้สอดคล้องกับประธานด้วย อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นประธานเอกพจน์นะคะถ้าเป็นเพศชายก็ ไม่ต้องเติม ต่อท้ายนอกจากว่าประธานเนี่ยเป็นเพศหญิงนะคะเราถึงจะเติม ต่อท้ายด้วย ต่อไปถ้าเกิดว่าประธานเป็นพหูพจน์เพศหญิง เราจะต้องเติม es ต่อท้ายคำกริยาแท้ นะคะ และถ้าประธาน เป็น พหูพจน์ที่เป็นเพศชายนะคะ เราจะต้องเติม s ต่อท้ายคำกริยาแท้ ด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันดีกว่านะคะจะได้เข้าใจ มากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ อย่างพี่ติจะบอกว่าฉันเกิด เดือนกุมภาพันธ์แบบเนี้ย มันเป็นอดีตแล้วใช่ไหมคะ แล้วพี่ติก็จะบอกว่า Je suis né Je suis né en février ก็คือฉันเกิดเดือนกุมภาพันธ์ แต่ถ้าเกิดว่าผู้พูดเป็น เพศหญิงเป็นผู้หญิงจะต้องเติมตัว ต่อท้ายคำว่า né ด้วยนะคะ Je suis né en février ฉันเกิด ในเดือนกุมภาพันธ์ ตัวอย่างต่อไปนะคะเดี๋ยวเราดูตัวอย่างไปเรื่อยๆเราจะเริ่มนึกภาพออกนะคะ En 2019 je suis resté à เชียงใหม่ ก็คือในปี 2019 เนี่ยฉันพักอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่ ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้พูดเป็นเพศหญิงก็จะต้องเติมตัว ต่อท้าย คำว่า resté ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็คือว่าเราจะต้องดูประธานด้วย เป็นเอกพจน์เป็นพหูพจน์หรือเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ Hier soir Tu es venu à la maison hier soir. Tu es venu à la maison ก็คือเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เธอมาที่บ้าน เมื่อวานเธอมาที่บ้าน สังเกตนะคะอ่ะ hier soir ก็คือเป็นอดีตแล้วใช่ไหมคะ เมื่อวานตอนเย็น Tu es เธอนะคะ venu มา à la maison มาบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเธอคนนั้นนะคะเป็นเธอเนี่ยเป็นเพศหญิง เราก็จะเติมตัว e ต่อท้ายคำว่า venu ด้วยค่ะ Elle est arrivée en France le 12 mars 2019. Elle est arrivée en France le 12 mars 2019 ก็คือหล่อนนะคะเขาผู้หญิงนะคะ มาถึงประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ 12 มีนาคม ปี 2019 สังเกตนะคะประธาน elle เราก็ใช้ elle est นะคะ arrivée เมื่อประธานเป็นเพศหญิง เราก็ต้องเติมตัว e ต่อท้ายคำว่า arrivée นะคะ Elle est arrivée en France le 12 mars 2019 ค่ะ Le vendredi dernier, nous sommes allés au restaurant. เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะคะ เราไปที่ร้านอาหาร สังเกตว่า nous เราใช้ nous sommes นะคะ allés allés คำนี้เติม s นะคะ เพราะประธานเป็นเพศชายนะคะ เป็นพหูพจน์นะคะ เป็นพหูพจน์เป็นเพศชาย เราก็เติม s เข้าไปนะคะ ก็เป็น allé แล้วก็ลงท้ายด้วย s ค่ะ ต่อไปนะคะ La semaine dernière, nous sommes allés à la campagne. La semaine dernière, nous sommes allés à la campagne. สังเกตว่า allé จะเติม es นะคะ เพราะว่าประธานเนี่ยเป็นเพศหญิง เป็นพหูพจน์เพศหญิงนะคะ ก็เลยเติม es ต่อท้ายคำว่า allé ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ L'année dernière, Anne et Bruno sont partis en avion pour voir leurs enfants en Thaïlande. L'année dernière, Anne et Bruno sont partis en avion pour voir leurs enfants en Thaïlande. ก็คือเมื่อปีที่แล้วนะคะ แอนกับบรูโน่เนี่ยเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ เพื่อที่จะไปหาลูกๆของเขานะคะที่ประเทศไทย ทีนี้ประธาน Anne et Bruno ก็เหมือนก็คือประธาน il นะคะที่เป็นพหูพจน์ แต่ในภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเมื่อประธานเป็นพหูพจน์ แต่มีทั้ง Anne ที่เป็นเพศหญิงแล้วก็บรูโน่นะคะ ภาษาฝรั่งเศสถือเป็นพหูพจน์เพศชายนะคะ ก็เหมือนเราใช้ il นะคะ ils sont เพราะฉะนั้น parti เราก็จะเติม s ต่อท้ายนะคะค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Hier เมื่อวานนี้นะคะ Vous êtes entré au magasin. Hier vous êtes entré au magasin. ก็คือเมื่อวานเนี่ยคุณเข้าไปใน ร้านขายของนะคะ ประธานเนี่ยเป็นเพศชายนะคะ เป็นเพศชายพหูพจน์ เพราะฉะนั้นคำว่า entrer ก็จะเติม s ค่ะ ทีนี้เราเอาเพศหญิงบ้าง vous ที่เป็นเพศหญิงบ้างนะคะ Hier vous êtes passé chez moi. Hier vous êtes passé chez moi ก็คือเมื่อวานคุณผ่านบ้านของฉันนะคะ Vous êtes passé passé สังเกตว่าจะเติม es เพราะว่าประธานเป็นพหูพจน์เพศหญิงนะคะ ทีนี้อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ Mon père est mort quand j'avais 20 ans. Mon père est mort quand j'avais 20 ans ก็คือพ่อของฉันนะคะ เสียชีวิตเมื่อตอนที่ฉันอายุ 20 ปีค่ะ และนี่ก็เป็นเนื้อหานะคะเกี่ยวกับ le passé composé นะคะ อย่าลืมนะคะ หลักในการแต่งประโยคก็คือดูรูปประธาน ประธานเป็นเอกพจน์หรือเป็นพหูพจน์ ประธานเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ตอนแรกๆเราจะงงนิดนึงนะคะ ขอให้เราดูหลักการให้ดี ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เข้าใจก็ลองดูซ้ำๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะคะมีข้อผิดพลาดประการใด สามารถคอมเมนต์ให้คำแนะนำหรือติชมบอกพี่ตี๋ได้ที่ข้างล่างใต้คลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt. À la prochaine. เช่นเคยค่ะ เราคนไทยต้องไหว้ให้สวยๆนะคะ